สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Zone4 TH ก็ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ zone4 thailand นะครับ ที่เห็นกันอยู่ตรงหน้านี้จะเป็นในเซตของเซตพ่นไฟนะหรือคนไทยชอบเรียกว่าเซตพ่นยุงนะ ก็เหมือนแบบเทศบาลมาพ่นยุงอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นในระดับ rare นะ ชื่อภาษาอังกฤษของมันชื่ออะไรนะ ชื่อ Blaze หรือเปล่า Blaze หรือ Blaze อะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าออกเสียงผิดก็ออกขออภัยนะ ก็มีในส่วนของสเปรย์ทุกชิ้นนะ สเปรย์ทุกชิ้นเลยผมเช็คดูแลวสเปรย์แล้วก็มีสเปรย์ defense ด้วยเนาะ ก็กันได้เยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมขอถอด แคสออกเนาะ จะได้รู้ว่า status pure ๆมันประมาณไหนนะ status pure ๆมัน สเปรย์เนี่ยได้ถึง 2,000 เลยนะครับผมนะ หรือแต่ละคนเอาไปใส่ก็เวลไม่เท่ากันก็ไม่รู้ครับว่า status แต่ละคนใส่แล้วไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะว่า ต่างคนต่างเวลไม่เท่ากันนะ ถ้าเราเวลตันเนี่ยก็ status จะเยอะหน่อยนะ โอเค ผมใส่สงกรานต์กับ โตมันนะครับผม โอเค ก่อนลงขอ ใส่ buff หน่อย โอเค เขาไม่ได้เรียกว่า buff เขาเรียกว่าอะไรหรอ ไอ้อะไรอะคูณเซน คูณเซนคูณเวลมา buff อะไรล่ะ โอเค ขอเช็คกระเป๋าก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูการลงซับกันเลย โอเคครับ โอเคเรามาดูบอสซับกัน นะครับผม โอ้ผมรู้สึกว่ามันได้ความสะใจมากเลยนะ แบบได้ความสะใจจัดอะ เนี่ยตอนมันติดไฟอะโคตรสะใจเลย เออ โอ้โหแบบมันให้ความรู้สึกอารมณ์ประมาณว่าแบบมีมดหรือยุงประมาณ100ตัวแล้วเราเอาที่ฉีดอะพ่นอะเออแบบประมาณนั้นเลยความสะใจประมาณนั้นเลยเนาะ เออ ก็เล่นสนุกดีนะเล่นมันดีแต่ว่า E มันจะช้าหน่อยเนาะ ก็เอาไปลงดันเล่นได้นะเอาไปเล่น PVP คลาสสิกกับเพื่อนก็ได้นะเออราคาถูกๆเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลงดันจีนด้วยว่าจะ work ไหมนะ แต่เราไปลงดันจีนกันต่อ โอเคครับ ก็สรุปเลยแล้วกัน ก็เซตนี้ลงจีน ก็ไม่ค่อยไหวนะ มันอีช้าแล้วก็หาจังหวะยาก ด้วยความที่มอนในดันเนี่ย มันค่อนข้างยืนห่างกันเกิน แล้วเราต้องมาคอยลากเพื่อให้มันกระจุกรวมกันนะ แล้วก็ต้องมาอีทีเดียวเงี้ย มันไม่เหมือนเซตอื่นที่แบบเขาอีกว้างกว่า แล้วเขาก็แบบทีเดียวหายหมดไง แบบลงเป็นพวกวอลวี6ลงพวกบองเก่าจะดีกว่าเนาะ แต่ว่าเอาไปเล่นสนุกสนุกได้นะแต่ลงซับโอเคนะ ลงซับสบายเนาะ โอเค ถ้าใครสนใจจะเอาไปทำต่อหรืออะไรยังไงก็ติดต่อมาได้ที่เพจ Yorch AllBlues นะครับ ก็งบก็ประมาณราคา 100 ถึง 300 บาทนะครับ แต่ขอตั้งไว้ 300 แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ